วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนไปพบกับ หก แมประเบิดมือถือใน Roblox กันนะ โอเคก็เป็นว่าแมปในวันนี้นะฮะมันจะแบบมีความแหลกหนักมากแค่ไหนเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มเลยดีกว่า และเรือมันมาอะไรข้างหลังผมวะเนี่ย โดยแมปแรกนะฮะก็เป็นแมปที่มีชื่อว่า Emergency Landing นะ ซึ่งมันจะเป็นแมปแบบจำลองการเครื่องบินตกอะไรประมาณนี้ ซึ่งผมบอกเลยว่าเครื่องบินตกในแมปนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่โคตรโคตรแหลกเลยนะ โอเคก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ขึ้นเครื่องบินกันเลยดีกว่า ซึ่งตอนนี้เขาก็เพิ่งขึ้น take off มานะ เพราะฉะนั้นมันก็จะแบบยังไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเป็นพิเศษ ก็ จังหวะนี้เครื่องบินกำลังเลี้ยวอยู่นะ เดี๋ยวผมขอเปิดกราฟิกแบบสักแปดขีดแล้วกันนะ เพื่อความเร้าใจ ซึ่งตอนนี้เขากำลังวนอะไรสักอย่างกันอยู่นะ ก็รอไปแบบชิลๆแล้วแบบเป็นผู้โดยสารนั่งรอกับใครไม่รู้ที่มีชื่อว่าจูวอนเหรอเป็นคนเกาหลีอะฟิสิกส์เกมนี้ค่อนข้างจะทำดีนะ คือแบบต่อให้เครื่องบินมันจะขยับเร็วมากแค่ไหนเนี่ยเราก็สามารถโดดได้แล้วเราก็จะแบบไม่ตกเครื่องบิน อันนี้เป็นห้องนักบินนะ ซึ่งมีกัปตันอยู่สองคนอ๋อแล้วเราก็มีเฟอร์รี่อีกหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้ ก็ถ้าเกิดเครื่องบินไปตกก็สมควรแล้วแหละ โอ้ engine fire เกิดไฟไหม้ที่เครื่องนะฮะจังหวะนี้แล้วก็มีการแจ้งเตือนอะไรเพียบเลยนะ บอกว่าอย่าอยู่ใกล้ไฟ ตอนนี้ engine เราแบบควันขโมงจะจัดเลยนะ แล้วกัปตันก็แบบกำลังส่งรหัสอะไรสักอย่างหนึ่ง เอส โอ เอส อะไรไม่รู้ โอ้ไม่นะ อีกนิดนึงแล้วก็ตูมโอ้ย โอ้โห ความแหลก โอ้โห เอือโอ้ย โอ้ย แหลกแหลก โอ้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 โห ผมเด้งออกมาแล้ว โอ้โห เด้ง เรียบร้อย จังหวะนี้เครื่องบินแล้วก็ไปแล้ว พร้อมกับผมที่ติดอยู่ใต้น้ำแล้วผมก็ออกไม่ได้ เซิร์ฟมันแหลกจนมันไม่ไม่ประมวลผลด้วยซ้ำอ่ะ มันนึกว่าผมไม่ได้ว่ายน้ำอยู่นะ แล้วผมก็ตุย แล้วก็เกิดใหม่นะฮะ นี่ขนาดเกิดใหม่นะ เกิดใหม่แบบอื้อหือแหลกมาก โอเค ไปแบบต่อไป Spawn Duck in the Wild West until your game crash นี่คือชื่อของแมปนี้นะฮะ ถ้าเกิดไปเป็นไทยก็คือเสกเป็ดในทะเลทรายจนกว่าเกมจะพัง อะไรประมาณนั้นก็ง่ายๆเลยนะฮะ ชื่อตรงตัวนะ ก็คือเกมนี้เราจะมาอยู่ในทะเลทรายที่หนึ่งแล้วเราก็ต้องเอ่อเสกเป็ด เนี่ยเราสามารถเสกเป็ดรัวๆได้ ซึ่งหน้าที่ของเราก็คือการทำให้เกมของเราเองเนี่ยระเบิดนั่นเองนะ ถ้าเกิดเราอยู่ในเซิร์ฟ วี ไอ พี แบบผมตอนนี้เนี่ยมันก็จะไม่แหลกมากหรอกนะ แต่ถ้าเกิดผมย้ายเข้าไปในเซิร์ฟปกติที่คนมันร่วมด้วยช่วยกันเสกเป็ดเยอะๆเนี่ยผมบอกเลยว่าบรรลัยโอเคเดี๋ยวเราลองไปดู โอเค เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับเซิร์ฟปกตินะนี่มันอะไรวะเนี่ย <laughs> ทำไมคนมาเสกเป็ดกันเยอะจังวะโอเค ตอนนี้มีเป็ดอยู่ใน map ประมาณ สองหมื่น ตัวนะฮะแล้วก็คนเขาเสกเป็ดแบบรัวมากๆนะ แล้วเราก็สามารถดูแบบ frame rate บนหัวได้ด้วย ตอนนี้เรามี frame rate อยู่ที่ประมาณแบบ หกสิบถึงสามสิบ อะไรประมาณนั้นนะ ส่วนเพื่อนเราเมื่อกี้ที่วิ่งเข้าไปตรงเนี้ยก็คือมีเท่าไหร่เอ่ยเออเพื่อนเรายังมีหกสิบอยู่นะ เพื่อนเราแบบมือถือค่อนข้างจะแข็งแกร่งไม่ใช่มือถือด้วยซ้ำมั้งน่าจะคอมแหละ โอเค ผมเมื่อกี้เฟรมตกไป ยี่สิบ แล้ว ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้แหลกมากหรอกนะ เพราะว่าเป็ดเนี่ยมันยังแค่ สองหมื่น ตัว แต่ถ้าเกิดแบบเสกกันเยอะๆ จะไปถึงหลักแสนหลักล้านตัวเนี่ย ผมบอกเลยว่าแม้แต่คอมเนี่ยก็คงไม่รอดนะ และแบบต่อไปก็คือ Lag Test สอง พันยี่สิบเอ็ด ซึ่งชื่อก็ตรงตัวเลยนะฮะเป็นแมปทดสอบความแหลกนั่นเองนะทดสอบว่าเครื่องคุณเนี่ยจะสามารถทนความแหลกได้มากแค่ไหนโดยหลักการก็ง่ายๆเลยนะฮะให้กด start เข้ามานะแล้วก็เราสามารถเลือกโหมดได้เป็นแบบ benchmark mode กับ arcade mode ซึ่งถ้าเกิดอยาก test ความแหลกจริงจังเนี่ยก็กด benchmark ไปนะและหลังจากนั้นเราก็จะมาอยู่ในทุ่งหญ้าตรงนี้แล้วเราก็สามารถกด start ได้และตอนนี้นะฮะเกมก็จะเริ่มแบบเนี่ยเสกชิ้นส่วนอะไรลงมารัวๆแบบนี้เลยนะซึ่งมันก็จะเสกเรื่อยๆจนกว่าเครื่องเราจะไม่สามารถทนได้แล้วก็ระเบิดตู้มอะไรประมาณนั้นตอนนี้ก็มีประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ชิ้นแล้วนะฮะสำหรับตอนนี้นะซึ่งเมื่อปีที่แล้วผมเคย test ไว้อยู่นะผม test ไปได้สกอร์ประมาณ สามหมื่นสองพัน ชิ้นค่อนข้างเยอะอยู่นะแต่ว่าตอนนี้คือผมอัดคลิปไปด้วยคือแค่ประมาณ สองพัน ชิ้นเนี่ยเครื่องผมก็เริ่มแหลกกันนะก็ถ้าเกิดใครแบบอยากท้าทายอำนาจมืดอยากรู้ว่าเครื่องตัวเองเนี่ยสามารถรับบล็อกพวกนี้ได้กี่บล็อกนะฮะก็สามารถลงมาทดสอบกันได้นะแต่ผมเออสงสารเครื่องตัวเองแล้วเอาเป็นว่าไปแบบต่อไปกันและแบบที่สี่นะฮะก็คือแบบที่มีชื่อว่าโลมาร์ทซึ่งก็เป็นแมปแนวจำลองการช้อปปิ้งของในห้างอะไรประมาณนั้นซึ่งก็ถือว่าเป็นแมปที่แหลกเอาเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยอันนี้ผมลองเดินดูเริ่มแหลกนะฮะคือคือของในห้างเนี่ยมันเยอะมากเลยนะจนมันแหลกอะแต่ว่าถ้าเกิดผมหันออกเนี่ย มันจะไม่แหลกเลยแต่ถ้าเกิดผมหันเข้าไปก็จะแหลกประมาณนี้แหละเพราะฉะนั้นก็ต้องแบบกดกล้องลงพื้นไปเรื่อยๆประมาณนี้นะซึ่งอันนี้เขา roleplay อะไรกันวะเนี่ย <laughs> อะไรไม่รู้แต่ว่าเราเข้าไปในร้านกันดีกว่านะอันนี้มีแบบการขายของอะไรด้วยโอเคนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมมันแหลกนะฮะก็คือเนี่ยดูของจำนวนของในห้างเดคือของในห้างเนี่ยมันมีแบบหลายหมื่นชิ้นมากๆเลยนะโดยแล้วก็สามารถหยิบออกมาได้ เนี่ยแล้วก็สามารถหยิบเลือกช้อปปิ้งได้เลยแล้วเราก็สามารถเช็คราคาได้ตรงนี้ นี่ก็จะมีการสแกนราคาซึ่ง เลมีราคา ศูนย์จุดเก้า เซนนะมันมันคือเซนใช่ไหม เซนหรืออะไรไม่รู้นะเป็นสักหน่วยเงินหนึ่งอะแล้วก็ ผมก็สามารถซื้อนี่ได้ด้วยเป็นแบบอะไรไม่รู้อะแต่ว่าราคาตั้งสามยูโรเลยนะน่าจะน่าจะยูโรมั้งแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนธนาคารซึ่งแล้วก็สามารถมาลองกดเงินไว้ถือเล่นได้แล้วก็สามารถเนี่ยเอาบัตรเดบิตใส่เข้าไปได้ตรงนี้ แล้วก็ให้ใส่เลขไปใส่เลขอะไรก็ได้นะใส่มั่วได้แล้วก็ โอเค เงินในบัญชีผมนะฮะมีหนึ่งร้อยห้าสิบหกยูโรนะซึ่งถือว่าค่อนข้างน้อยเลยแหละซึ่งผมก็สามารถถอนได้โดยการกด cash แล้วก็ เอ่อกดไปเลือกจำนวนขอสี่สิบยูโรแล้วกันนะ มา รอเงิน นี่ เงินออกมาแบบ สมจริงโอ้ my god สมจริงมาก โอเค ซึ่งถามว่าเงินถอนไปทำไมนะก็เอาไว้ถือเล่นแล้วก็ เกมเนี้ยมันจะมีการคิดเงินแบบแคชเชียร์ด้วยน่าจะใช้แคชเชียร์ได้มั้งแล้วก็หลังจากที่เราซื้อของเสร็จนะฮะเราก็สามารถมาคิดเงินตรงนี้ได้นะซึ่งมันก็จะมีการคิดเงินสองประเภทก็คือเป็นแบบแคชเชียร์คือเป็นการ roleplay แล้วก็มีแบบคิดเงินอัตโนมัติแต่ว่าที่จริงแล้วนะฮะเราไม่จำเป็นต้องคิดเงินก็ได้นะเพราะว่าเราสามารถจะเดินออกไปได้เลยแล้วก็ บ๊ายบาย <laughs> ประมาณนี้นะ โอเคปิดคลิปดีกว่า เดี๋ยวเขามาไล่ตาม และ map ที่ ห้า นะฮะ ก็เป็น map ที่มีชื่อว่าอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวอ่านตรงซ้ายล่างแล้วกันนะ ผมแบบสะกดไม่ถูกก็ map นี้นะฮะ มันจะเป็น map แนวแบบ กึ่งกึ่ง obby แต่ว่าเป็น obby ที่แบบ ยังไงไม่รู้นะ คือกราฟิกมันดูแบบหลอนๆแปลกๆนะ น่าจะเป็น obby แบบลึกซึ้งอะไรประมาณนี้ แต่ว่าที่จริงแล้วนะฮะแบบนี้สามารถบึ้มเครื่องคุณได้ภายในหนึ่งวิเลยนะ โดยการที่คุณจะต้องเดินตกไปตรงนี้ แล้วก็ตูมเรียบร้อยฮะ ตอนนี้เกมคุณค้างไปแล้วนะ ก็คือเหมือนพอเราตายปุ๊บเนี่ยเกมมันทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ทำให้เราค้างไปแบบนี้เลย แล้วเราก็ ไม่สามารถกดอะไรได้เลยตอนนี้ เป็นแบบระเบิดเครื่องที่แบบของแท้เลย และ map สุดท้ายนะฮะก็อาจจะเป็น map ที่หลายๆคนคาดไม่ถึงนะ ก็คือ map Arena Tower Defense นั่นเอง ซึ่งก็ตามชื่อเลยนะฮะแบบนี้ก็เป็น map Tower Defense ที่ดูจะเป็น Tower Defense ธรรมดานะ แต่ว่า map นี้สามารถระเบิดเครื่องคุณได้ภายในแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูก็อย่างแรกเลยคุณจะต้องเข้ามาที่โหมด Sandbox ก่อน ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนด่านนะฮะแค่ด่านนี้ก็สามารถพังเครื่องได้แล้วนะ แล้วก็หลังจากที่เข้ามาสู่ในเกมนะฮะก็ให้กดตรง Sandbox ตรงข้างขวาล่าง และจากนั้นนะฮะก็ให้มาตั้งค่าตามนี้นะจำนวนเป็น หนึ่งพัน แล้วก็ให้ตั้ง spacing เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วจากนั้นนะฮะก็ให้เลื่อนลงมานะ ให้เสกศัตรูที่มีชื่อว่า Void Lord ซึ่งในเกมนี้มันก็มีหลาย Void Lord นะ แต่ว่าจะเอาตัวไหนเนี่ยมันก็ทำเครื่องระเบิดได้เหมือนกันนะ โอเคก็ผมจะเลือกเป็น Ruby แล้วกันนะ กดมาปุ๊บ แล้วก็เตรียมพบกับความบรรลัยนะฮะจังหวะนี้ออกมาแล้ว โอ้โห โอ้ย โอเค มันเริ่มแบบใช้ skill โอ้ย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 ประมาณนี้โอ้ย เสียงดังมาก แป๊บนึงซูมไกลๆก่อน โอ้ยซูมไม่ได้ โอ้โห lag ยับยับนะฮะจังหวะนี้อือหือ Void Lord ออกมาพันตัวนะฮะเพราะว่าเราตั้งเมื่อกี้นะ ประมาณนี้เรียกได้ว่าตอนนี้เกมแบบไม่ตอบสนองเรียบร้อยแล้ว และนั่นก็คือทั้ง หก map ในวันนี้นะฮะ ซึ่งผมคิดว่าคลิปเนี่ยมันน่าจะสั้นมากเลยนะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะแถมอีก map หนึ่งแล้วกันนะ เป็น map ที่ เจ็ด ซึ่งก็คือ map ที่ผมกำลังเล่นอยู่ในตอนนี้เลยนะ ก็คือ map Tower Defense Simulator นั่นเอง ซึ่งสำหรับ Tower Defense Simulator เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องแบบไปเข้าเกมอะไรทั้งสิ้นนะ คุณก็แค่ เอ เอฟ เค ในล็อบบี้นี้แบบว่าให้คุณเนี่ยเปิดกราฟิกเต็มขีดเลย สิบ ขีด แล้วก็ เอ เอฟ เค ไปสักประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะฮะ ถ้าเกิดคุณเป็นแบบเครื่องที่ราคาประมาณ หกพัน เนี่ย ผมรับประกันว่าไม่รอดแน่นอน โอเคก็เป็นไม้กันนะฮะสำหรับ หก map ระเบิดเครื่องในวันนี้นะ ก็เรียกได้ว่าเป็นคอนเทนต์ที่ค่อนข้างไร้สาระ แล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะ แต่ว่าก็ช่างมันเถอะก็เป็นแบบเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะ โอเคก็ถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นยังไงนะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะแล้วก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนละบ๊ายบาย